องเสือพาไปและ FC
ช่องเสือพาไปและ FC 100 บาท ติดต้นกันแล้วนะคะ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะบุญพระป่านะลงทุนระดมทรัพยากรโรงเรียนบ้านโสรศรีในวันที่ 13 เมษายนนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะคะจ้ะอันนี้เป็นเลขบัญชีนะคะเลขบัญชี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคร
นะโรงเรียนัเอ่อของโรงเรียนนะคะเอ่อโรงเอ่อธกสสาขาบ้านม่วง
บ How are you
0 2 0 2 2 9 1 9 4 8 8 6 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะทุกคน
Hello test Hello test
ทุกคนสวยหมดเลย
อืม
อันนี้ของ
อืม
ย่าที่กกอกค่ะ
โอ้ยาชิอายาชิมายาชิ
ที่โรงเรียน
เย
เออ้ยาชิไปแล
ยาชิติดต้นกั้นแล้ว
วนะคะ จ้ะยาชิยาชิยาชิมารวยมารวย
ฮะ
มารวยซัน มารวยมารวย
มารวยแปลว่าอะไรมารวย
เอาเงินมายืมหน่อย
เออเอามารวยมารวยมาก่อน
มารวยโอ้มารวยมาสู้มายืมบอก
อืม
อะไรนั่นไง
จ้ะ
รวยนี่มันไม่รู้จักว่ารวย
เมื่อเช้าพี่นิดฝากตังค์ไปไว้
ให้แล้ว
เอาไว้
ไว้ไป
ให้แล้ว
แล้วเอาให้ย่าแล้วสองร้อยอยู่ในกระเป๋าสีชมพู
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นแอดแอนน้องเฟิร์นน้องฟางแล้วก็ FC นะคะร่วมบุญนะคะ โรงเรียนบ้านสรศรีนะคะ
อือหือ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในุ
สาธ
ไลฟ์สดนะครับ ช่องมนโอม Channel นะครับ คุณกรณ์นภเทาสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่าน
มาพรปูนวิเศษสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราก็มีสิ่งดีๆนะคะมีสิ่งดีๆ
เสียงหล่อเลยลุงขอบคุณครับผมเออเฮ้ย คุณสุราสายดำอะสวัสดีครับลุงป้าสวัสดีครับ
บอกบุญนะคะ บอกบุญคุณสงกรานต์นะคะบ้าน
อืม
ผมคุณสมนะครับ
โสสีนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเราทางช่างภาพสมศรี
อ่าคุณสมวง ฟองทองนะครับ
อืม
สวัสดีนะครับ
ต้นกันร่วมกับคุณแม่สาครนะคะ
เผาทองนะครับ วงเผาทองภูทองหรือเปล่านะครับขออภัยนะครับ
ทำบุญ นะคะ ร่วมทำบุญ
อ่าคุณพี่มีดาวช็อปนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพยาว SCTP สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสามารถคอมเมนต์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แม่ดา
การนางสถานศึกษาคณะครูศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนบ้านสรศรีมีกำหนดการจัดงานทอดพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านสรศรีเพื่อระดมทุนปรับปรุงสนามกีฬานะครับ
โอ้สนาม
ปรับปรุงอาคารเรียนอนุบาลและ จ้างลูกจ้างชั่วคราวเนาะซึ่งยังขาดแคลนนะไม่เพียงพอต่อการพัฒนาให้เกิดความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนและงานบริการชุมชนจึงขอกราบเรียนนะเชิญชวนนะครับท่านท่านนะครับ
มาแล้ว
ทุกคนเนาะมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับในการทำบุญนะครับ ก็สามารถโอนเข้าบัญชีนะครับของโรงเรียนได้เลยนะครับนะธนาคารธกสนะครับ สาขาบ้านม่วงนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ 0 2 0 2 2 9 หนึ่งเก้าสี่แปดแปดหกนะครับ ครั้งนะครับศูนย์สองศูนย์สองสองเก้า
หืม
ไปวันไหน
สิบสาม
หนึ่งเก้าสี่แปดแปดหกนะครับ
อ่า
นะก็
เมษา
ทำบุญตาม
ร่วม
อัธยาศัยนะครับทำเท่าที่เราทำทำได้นะครับนะ
บ้าน
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่สาครนะครับ คุณแม่สาครอ่า Love me love my dog สวัสดีครับ
ของไปตกเลยนะ
ของคุณแม่สาครครับผม ของคุณแม่สาครนะครับที่นะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ปักต้นกันแล้วก็พี่แหม่มนะครับเอ๊ะพี่แหม่มเขาเรียกอะไรเนาะเดี๋ยว
คุณกิติ คุณยุทธา คุณสมควร พี่ดวงใจบุญมา คุณอุมาพร
สวัสดีพี่สมยงด้วยนะคะสวัสดี
คุณหวานคุณเคเคเ
อ่ะ
จ้า
สาธุนะคะอันนี้ก็ของแม่
ค
พี่แหม่มนะครับ
ดาแฟมิลี่นะคะ น้องเลยพร้อมครอบครัวนะคะ
พี่แหม่มรถบัสว่างั้น นะเขาเขียนว่าพี่แหม่มรถบัส
มาอีกต้นกัน
อืม
อืม
นะคะ
วันนี้เหรอ
นี่นะอืม
เนี่ยบัตรนี่เนี่ย
ไง
ป้าสวนยางนะ
เออ
ข้าว
ลูกกรอบไปลุงไว้กรอบไปลุง
โอเค
เราทอดไก่
มองมองไปดูไว้ในตู้
มาทำบุญร่วมกันนะคะ
พนักงานค่อยทำงานเรียบร้อยแล้ว
อืม
กับพร้อมกับ FC
พนักงานทำงานเรียบร้อยมากวันนี้
อืม
บอสน้อยบอก
วันน้อยทำ
บอสน้อยทำงานแล้ว
ทำงาน
ใครโทรไปตอนนี้จะเสือเสียงบอสน้อยนะรับสายนะสิ
FC มา
เราจะข้าวก้นบาทไง
ย่า
ยาชี
ถ้าเตรียมไว้อย่างสวยงามแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เย้
เราต้นบาท
FC มาค่ะ
ได้รำแล้ว
เย้
มาพอดีทำไมเราไลฟ์
มันลมพัด
โอ้มีเงินนะเนี่ยดูก่อน
คนพิมพ์ความจำดีขนาด
อืม
ไอ้เปียสอนวานี่จำได้หมดเลย
อืม
นี่แม่นี่งงอยู่
เอ้าทำไมอันนี้มันทำไม ยังว่าอยู่มัน
แล้วได้
ป้าแตนบอกว่าบอสน้อยสอนแป๊บเดียวรู้เรื่อง
ก็มันชื่ออะไรไม่น้อย รู้เลย
เรื่องเลย
นะแม่ไม่ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยไปแจกลูกก็ไม่ได้โทรหาเปรี้ยวสองรอบอยู่
พูด
ไม่ถูกหมด
วันนี้บอสน้อยเข้าออฟฟิศแต่เช้า
อืม
เช้า
อืม
แม่เสียยังเสร็จแล้วจะไปนอนต่อ
อืม
วันนี้นะครับ
โอ้แม่น้องหมิวนะคะ
ขอบคุณนะครับนาด่านมาเร็วมากคุณมาพรคุณศรีคุณอุ้มนะครับ
อืม
คุณสาชัยคนนะครับ สวัสดีนะครับ
อ่า FC ที่ผ่านแอดแอนมาก็
คุณพร สติภานะสวัสดีครับ โอ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
้
เดี๋ยวรอไปกดตังมาก่อนเนาะ
ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ปักกันคนละร้อยคนละร้อยนะครับนะ
อ่า ค่ะใช่ค่ะอ่าเมื่อกี้ก็มีคุณแม่วัฒนาโอนมาเนาะคุณแม่วัฒนาห้าร้อยบาทนะคะ แต่ยังไม่ได้มีเงินปักให้นะคะ
อ่า
จ้ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่วัฒนา
ค่ะ
คุณแม่วัฒนาเวลาเราร่วมบุญทีไรคุณแม่ร่วมบุญทุกครั้งนะคะ
พรุ่งนี้เนาะนะครับ
ครั้งละห้าร้อยห้าร้อยน่ารักมากเลยนะคะ
ลุงกินข้าวยัง
โอ้ยต้องกินบ๊ายบายนะครับ
ป้าก็หิวข้าวแล้วนะคะตอนนี้
มาค่ะ
กินข้าวเสร็จก็ไปอยู่กับบอสน้อย
อ่าวัดน้อยได้ออเดอร์
น้องน้ำมนต์นะเรียนรู้งาน
อยาก อยากกินมะม่วง
เรียกไหมคะ เสียงเพราะด้วย
อยากกินมะม่วงก็เลยกินข้าวรองท้องก่อนค่อยไปกิน
นี่ไงมะม่วง
เอ่อรอเสื้ออยาก
ไม่งั้นมันจะแสบท้อง
อืม
อยากใส่มั่งคุณดวงใจเกิดมงคล
คุณโอโป้โป้สวัสดีค่ะ
เครื่องนี้
คุณดวงใจเกิดมงคลสั่งเข้ามาได้นะครับ
เออนี้ใส่
ถ้าอยากได้เสื้อนะครับ
ใส่
เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เสื้อคอปกนะครับ แขนยาวนะครับแขนค้ำ
อ่ามีคนโอนมาอีกแล้วนะคะทุกคนดิ้งดิ้งมาแล้ว
นะครับ
อาปายจะเขียนไปติดหน้าขันเลยว่าสับ
ราคาพิเศษ 299 นะครับ 299 เท่านั้นนะครับไลน์แอด TP Skin Official นะครับเบอร์
อาปายจะเขียนบอกไม่เขียนทุก คนค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้โชว์
คุณ
โทรศัพท์
จงสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะ FC สามารถโอนเข้าธนาคารได้สาขาบ้านม่วงนะคะ
092 794 7526
ฟัง
020 229 194 882 886 ลงทุนระดมทรัพยากรโรงเรียนบ้านสรศรีทำผ้าป่านะคะ
อ่านให้อีกรอบหนึ่ง
มีเบอร์บัญชีไหมครับ คุณสุนาใส่ดำมีครับ
หืม
จุดบาทอ่านให้อีกรอบหนึ่ง
นายหมายเลขบัญชีนะครับ
ธนาคารธธนาคาร
0 2 0
ธกส
2 2 9 1 9 4 8 8 6 นะครับ
สาขาบ้านม่วง 0 2 0 2 2 9 1 9
ธนาคารธกสนะครับ
แล้วจะเราจะเอาลงยังไง
4 8 8 6 ค่ะ
เออมันขึ้นไม่ปักมันเขียนว่าปักไม่เป็น
สวัสดีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้
น่าจะเป็นสนามสนามอะไรนะลุง
คุณอภัยวันโอนทำบุญแล้วจ้า
สนาม
ฟุตซอล
300 บาท อนุโมทนาสาธุ
ฮะ
ฟุตซอล
ครับ
สนามฟุตซอลของโรงเรียนค่ะ
ว่าไงพูดต่อ
คุณสุวรรณาสายดำเอ่อหมายเลขบัญชีจำได้ยังครับหมายเลขบัญชีนะครับผม
โอ้โหเสียงหล่อก็มา เสียงหล่อก็มา
020 นะครับ
โอ้โห
นี่คือ
229 194
โรงเรียน
อืม
886 นะครับ
เขาเหมือนกับกีฬาเนาะเขาทำเหมือน
อืม
ค่ะ
กีฬา
ใช่ค่ะ
คุณรัชนี สวัสดีครับ บอสน้อยน้ำมนต์มั่งคาลุง อะไรเนาะ
อืมอืม
เวลามันเดินเร็วก็รู้ว่าเนี่ยทำไมมัน
มีเลขบัญชีไหมครับ คุณสาสาชัยนะครับ
อะไรมันไม่มีสัญญาณ
ยะคน
นี่ค่ะ
ไม่รู้ลุงช่างอ่านถูกหรือเปล่ายะคน
อ้าวป้าจตุพรโอนมาแล้วนะคะ
มีคอมเมนต์สวัสดีค่ะ
สามร้อยบาทค่ะ รอก่อนด้วยค่ะป้า เดี๋ยวจะนำมามอบให้ติดให้นะคะ
หมายเลขบัญชีนะครับ 0 2 0 2 2 9 1 9 4 8 8 6 นะครับ
อ้าว ไม่ใช่ป้าลบข้อความไปแล้ว เป็นยังไงเนาะผิดหรือเปล่า
อยากจะให้ FC นะครับ อยากให้ FC เนี่ย โอนเข้าทางบัญชีวัดเอ่อบัญชีโรงเรียนนะครั้บ
โอ
ขออภัยครับ บัญชีโรงเรียนได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็หน้าแห้งกันทุกคนนะครับ บอกตรงเพราะว่าต้องเดินทางนะอย่างเสือก็ต้องเดินทางพรุ่งนี้นะครับ ถ้าโอนมาที่เสือบางทีมันอาจจะบุญจะไม่ถึงเนาะมันอาจจะไปสุรินทร์นะ
อืม อ้าวทานตะวันมาแล้วค่ะ ทานตะวันด้วยนะคะหนึ่งพันบาทแอดมินนะคะ
มันอาจจะ ไปสุรินทร์กับเสือนะนะครับ คุณนิตยาชอบลุงปักหมุดเลขบัญชีเลย
จ้ะ อนุโมทนาบุญกับแอดทานตะวันด้วยนะคะเดี๋ยว
ปักไม่เป็นครับ
อ่า เดี๋ยวมาปักให้นะ
น้ำมีอีกเครื่องหนึ่งไม่มีไง
อ่าเดี๋ยวมาปักให้ เดี๋ยวไป
ปรับได้แต่มีอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ไม่ปรับไม่ได้
ไปเบิกแล้วมาปักให้เด้อนะคะจ้ะ
คุณสมพิษเข้าโรงเรียนสองร้อย
ให้ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะจ้ะ
คุณสมพิษกาลจิตนะครับคุณสมพิษกาลจิตนะครับ
โอเค
สมพิษกาลจิตเข้าโรงเรียน 200 แล้วนะครับอนุโมทนา
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธ
สาธุครับ
อ่าสาธุสาธุนะคะแอด
ุ สาธุครับ
เขาถามว่าวัดน้อยได้ออเดอร์เยอะไหม
มินทานตะวัน อ่าแล้วก็ป้าวัฒนานะคะ
อะค่ะ หมายถึงวัดอะไรครับ
บอสน้อย
อืม
บอสน้อยได้ออเดอร์เยอะไหม
บอสน้อยได้ออเดอร์เยอะไหม
อ๋อวัดน้อยหรือบอสน้อย
บอสน้อย
บอสน้องน้ำมนต์น่ะ
อ๋อ
เรื่องอะไรไม่ไม่
ได้ออเดอร์ไหมเยอะไหมวันนี้
วันวันวันนี้เช้ามาก็เลยหกออเดอร์ ถ้าอยากได้ยินเสียงหวานๆก็รีบโทรเลยนะคะ
ว้า ว อื
รีบโทร
ทำไม่
ม
สั่งเลยนะตอนนี้กลับ
เป็นเลยลุงมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะลุงช่างมีเครื่องเดียวเขาบอกว่าถ้าจะปักหมุดก็ต้อง
โอ้ป้าบอกแล้วนะบอสน้อยรับหก
เพราะว่า
มีเครื่องนะครับ
สายแล้ว
ลุงปรับมันใหญ่ไงเขาปรับใหญ่ปั๊บ
อันนี้ลุงช่างไม่มีนะมี
อืม
อืม
แค่เครื่องเดียวนะครับ ที่ไลฟ์สดอยู่ก็เป็นเครื่องเดียวเป็นเครื่องเดียวครับ
อ่าน้องน้ำมนต์แม่ ยุพาพรสวัสดีจ้า
ลุงปรับคือทำตัวใหญ่ไงเลข
อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดี.